เปิดไทม์ไลน์คดีระทึกสันติอดีตนักมวยดังบุกจับตัวประกัน ก่อนภรรยาเครียดใช้ปืนจี้ตำรวจหลบหนี เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา เมื่อนายสันติอดีตนักมวยดังวัย สามสิบเก้า ปี ซึ่งเคยโด่งดังในชื่อฤทธิเดชใหม่เมืองคอน ได้บุกเข้าไปจับคนในบ้านหลังหนึ่งเป็นตัวประกัน ภายในซอยอินทามระ ยี่สิบเก้า แยกหนึ่ง หลังถูกหมายจับคดีลักทรัพย์ โดยมีการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนที่จะสามารถหลบหนีไปได้ และในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ภรรยาของนายสันติก็เกิดภาวะเครียดจนใช้อาวุธปืนจี้ทำร้ายตัวเอง ก่อนบังคับตำรวจให้ขับรถพาหนีไปยังจังหวัดปทุมธานี เหตุการณ์เริ่มขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่นาที ของวันที่ สาม ตุลาคม ขณะที่ตำรวจ สน.เตาปูน พยายามจับกุมนายสันติผู้ต้องหาตามหมายจับคดีลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ซึ่งบุกเข้ามาหลบซ่อนในซอยอินทามระ ยี่สิบเก้า แยกหนึ่ง ระหว่างการไล่ล่าเกิดการยิงปะทะกับตำรวจ มีเสียงปืนดังประมาณ ห้า นัด ก่อนนายสันติจะปีนกำแพงหลบหนีออกไปได้ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามนาที เจ้าหน้าที่สามารถระบุตำแหน่งนายสันติว่าได้หลบหนีเข้าไปในบ้านเรือนประชาชน ที่ซอยอินทามระ ยี่สิบเก้า แยก ห้า โดยในบ้านนั้นมีผู้พักอาศัยอยู่สามคน ซึ่งเป็นแม่และลูกชายสองคน ผู้เป็นแม่สามารถหลบหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่ลูกชายยังติดอยู่ในบ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจ สน.บางซื่อ ได้รับมอบหมายให้จัดการสถานการณ์โดยรวมกับชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบปราม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที พวกเขาได้ลงพื้นที่ประเมินสถานการณ์เพื่อเข้าช่วยเหลือตัวประกัน ซึ่งติดอยู่ในบ้านกับคนร้าย ต่อมาในเวลาประมาณ ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาที ของวันที่ สี่ ตุลาคม เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือตัวประกันออกมาได้ทั้งสองคนอย่างปลอดภัย แต่ยังไม่พบตัวคนร้ายในบริเวณดังกล่าว ตำรวจสันนิษฐานว่านายสันติได้หลบหนีออกจากบ้านไปตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา โดยปีนผ่านช่องระบายอากาศ ในเวลาไล่เลี่ยกัน หลังจากนายสันติหลบหนีไปได้ ภรรยาของเขาซึ่งอยู่ในอาคารร้างย่านแยกสุทธิสาร เกิดภาวะเครียดจากเหตุการณ์ที่สามีถูกเจ้าหน้าที่ปิดล้อม จึงใช้อาวุธปืนขู่ทำร้ายตัวเอง ตำรวจได้เข้าพูดคุยเพื่อเจรจาให้เธอสงบสติอารมณ์ โดยมีนายตี อดีตหัวหน้าค่ายมวยของนายสันติช่วยเกลี้ยกล่อม อย่างไรก็ตามเมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ภรรยาของนายสันติก็ยังคงยืนยันการตัดสินใจใช้ปืนขู่ตนเอง และเดินขึ้นรถสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง โดยทำท่าเหมือนจะยินยอมมอบตัว แต่กลับบังคับให้ตำรวจขับรถหลบหนีออกไป โดยมุ่งหน้าไปยังจังหวัดปทุมธานี ต่อมาเวลา สี่นาฬิกา ตำรวจรายงานว่ารถสายตรวจได้ถูกบังคับให้ขับไปถึง อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ก่อนที่ภรรยาของนายสันติจะลงจากรถและหลบหนีเข้าไปในป่าใกล้กับพื้นที่ของ สถานีตำรวจภูธรนนน้อย จนขณะนี้ยังไม่พบตัวเช่นกัน ตำรวจยังคงระดมกำลังค้นหาอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่ติดตามอย่างใกล้ชิด เนื่องจากทั้งตัวนายสันติและภรรยายังคงอยู่ในระหว่างการหลบหนี โดยเจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหาตัวทั้งสองเพื่อนำมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป